ผู้ชมคะล่าสุดนะคะอย.ออกมาเตือนเลยนะคะสำหรับผู้บริโภคนะคะ ซื้อเยลลี่ผสมกัญชาไม่มีเลขอย.ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลักลอบนำเข้ามานะคะ เสี่ยงที่จะได้รับอันตราย แนะนำนะคะ ก่อนที่จะซื้ออะไรทุกครั้งต้องตรวจสอบว่าได้รับอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าค่ะ จากกรณีที่เพจดังนะคะ ได้พบเด็กวัย 4 ขวบค่ะ ถูกนำส่งจากโรงพยาบาล หลังพบว่ากินเยลลี่ที่มีส่วนผสมของกัญชา ลักลอบนำเข้ามาเภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้เปิดเผยนะคะว่าอย.ค่ะได้มีการตรวจสอบแล้ว เป็นอาหารที่ผลิตจากต่างประเทศ ลักลอบนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ไม่ได้ขออย.จากการตรวจสอบข้อมูลการจำหน่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์ในประเทศไทย ไม่พบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ขณะนี้นะคะทางอย.อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน หากพบผู้กระทำความผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด จึงขอเตือนนะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็พี่น้องประชาชน อย่าซื้อขนมเยลลี่ดังกล่าวมารับประทานเด็ดขาดค่ะ
โดยเฉพาะเด็กครับไม่ควรรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่าย จัดเป็นอาหารที่ต้องได้รับอนุญาตเลขสารระบบอาหารนะครับ ซึ่งต้องผ่านการประเมินความปลอดภัย โดยมีปริมาณสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอยด์ครับหรือว่า THC ที่เรารู้จักกันในกัญชานี่แหละครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค THC ต้องไม่เกิน 1.6 มิลลิกรัม ต่อขวด ต่อกล่อง หรือว่าต่อซอง เข้มงวดในการพิจารณาสูตรส่วนประกอบ และแสดงข้อความคำเตือนที่เห็นได้ชัดเจน บนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชา หากมีอาการผิดปกติ ควรหยุดรับประทานทันทีครับ ผู้ที่แพ้หรือไวต่อสาร THC หรือ CBD ควรระวังในการรับประทาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือแจ้งร้องเรียนนะครับได้ที่สายด่วนอย. 1556 หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศพูด